คุณคะ วันนี้เราอยู่ตรง หนองคายแล้ว แล้วก็ ฝั่งนู้นน่ะคือเกาะแต่ก็ยังเป็นของไทยอยู่นะ แต่ถ้าคุณมองไปไกลๆนู้นไม่รู้เห็นเปล่าอ่ะจะมีเสาสัญญาณ ซึ่งตรงนั้นน่ะจะถึงจะเป็นของเรา แต่ทั้งข้างหน้าเราเนี่ย ยังเป็นเกาะไทยอยู่ ดูคุณ อากาศดีมาก ไม่หนาว คุณเห็นไหม เห็นลำน้ำโขงไหม แล้วก็ เราไปถ่าย ชื่อรีสอร์ทกัน คือที่เราถ่ายไว้เนี่ยมันเป็น เหมือนว่า เราจะได้จำแม่นว่า เรามาณ ที่นี้ นี่ ข้ามไปดู ฝั่งนู้นมั่ง โอ้ คนที่อยู่กลางแม่น้ำ หาปลาหรือเปล่าเนาะ หรือว่าจะข้ามไปฝั่งนู้น ไปถ่ายข้างหน้ากัน เมื่อคืนมาออกมาถ่ายบ้างแล้วแหละ แต่ว่ายังส่งไม่ได้เพราะว่า Wi-Fi มันไม่เสถียรนะคุณ นี่เจ้าของบ้านเจ้าของรีสอร์ท อยู่ฝั่งนี้ ถนนหนทางเขาก็ โหถึงจะไกลจนจะสุดเขตแดนน่ะ ก็ยังถนนยังดี ดีคือหมายความว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับเวลาเราไปลาวนะ โห อ่ะโชคลวิภา รีสอร์ท เขามีเสียงตามสายด้วยนะคุณ เมื่อคืนนี้ตั้ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังมีเสียง ตามสาย แจ้งกับลูกบ้าน โอ้ แต่บ้านแถวนี้เขาก็ใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวที่นี่เราประมาณ ก่อน 10 โมงต้องออกแล้ว เพราะว่า เขามีเหมา ทั้งรีสอร์ทเลยอะ เห็นว่ามา มี เขาเหมาเพื่อจะมา จัดเนี่ยนะเห็นไหมโต๊ะเก้าอี้สีแดงน่ะ มาอะไรนะ เลี้ยงรับเลี้ยงส่งอะไรเนี่ยแหละประมาณเนี้ย เขาเหมาทั้ง ข้างล่างข้างบนเลย หมด เราก็ ออกไปก็จะไปหาน้องพร แล้วแพลนยังไงก็ว่ากันไป แต่ว่าชอบริมฝั่งโขง ก็ออกมาถ่ายแต่เช้า ที่นี่ริมฝั่งโขงหนองคายนะคุณ มีรั้วรอบขอบชิด บรรยากาศดีเลยแหละ กุญแจก็ของตัวเองไง ไอไม่หายเลยอะคุณ ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า เขาบอกว่า โควิดรอบใหม่เนี่ย เป็นไม่หนักแต่ลงปอด รักษายาก คงไม่ได้เป็นหรอก ถ้าเป็นก็ไม่ไหวอ่ะ เมื่อคืนถ่ายไปแล้วเที่ยวหนึ่ง ในห้อง เข้ามาถ่ายอีก แต่ว่า หมอนมุ้งหมดสภาพไปแล้ว ถ่ายเตี้ยก็ไม่ไหว ก็ถ่ายสูงไปสำหรับห้อง ก็ได้ระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเค